สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายชมเลยค่ะ เพจของชมเลยค่ะกสิมาเว้าฮอดเรื่องของดอกแคค่ะ ดอกแคแดงมื้อนี้นะคะก็เป็นดอกแคสีแดงนะคะ พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิฮู้ว่าดอกแคนี้มีสองสีเนาะค่ะเนาะ สีหนึ่งก็สิเป็นสีขาว อีกสีหนึ่งก็สิเป็นสีแดงค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกแคสีแดงค่ะ ต้นนี้ก็มีความสูงประมาณบ่เกินสามเมตรค่ะ เพราะว่ายายชมเลยนี้ได้ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆค่ะ การตัดแต่งกิ่งของต้นดอกแคนี้ก็จะเฮ็ดให้ดอกแคนี้ติดดอกได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็เก็บง่ายเนาะค่ะ บัดนี้พี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะว่าดอกแคนี้มันมีประโยชน์ทางสรรพคุณทางเป็นยานะคะเนาะ โดยเฉพาะสมุนไพรค่ะ หลายคนก็สิเอาไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วค่ะ บางคนก็เอาเกสรออกก่อนค่ะ เกสรที่อยู่ข้างในมันนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเอกเกสรออกแล้วนี้ ความขมบ่ขมหลายแล้วค่ะ แต่ความขมก็สิลดน้อยลงเนาะค่ะ เด็กน้อยเพิ่นก็สิมักดอกแคนะคะ ถ้าเอาเกสรออกแล้วก็ไปผัดน้ำมันหอย มันก็สิหวานขึ้นนะคะเนาะ รสชาติของดอกแคค่ะ ก็สิมีรสมันๆขมๆค่ะ นิดหน่อยค่ะ ขมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หวานๆนะคะ โดยเฉพาะกลีบดอกของเพิ่นนะคะ ตรงขั้วดอกของเพิ่นนะคะ จะออกขมนิดหน่อยค่ะ ดอกแคแดงนี้สามารถไปทำอาหารได้ทั้งปรุงสุกหรือว่ารับประทานแบบสดๆก็ได้ค่ะเนาะ เป็นผักสามารถกินได้เลยค่ะ ลำต้นของแคก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ลำต้นก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะเนาะ อ่า ลำต้นก็จะมีความอ่อนเป็นไม้เนื้ออ่อนค่ะ เพิ่นก็สิเอาไปเพาะเห็ดหูหนูค่ะ หรือเห็ดสนุนบ้านเฮานะคะเนาะ ยอดของดอกแคนะคะ บ่ว่าแคแดงหรือแคขาวก็สามารถนำไปเป็นอาหารได้ค่ะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อันนี้ได้ค่ะ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ นี่ถ้าดอกบานแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบของเพิ่นนะคะ ก็จะเป็นคล้ายขนนกนะคะเนาะ ค่ะ ดอกแคแดงนะคะ ดอกตูมเขาก็บ่เก็บอยู่ค่ะ เอาไว้ให้บานดอกก่อนนะคะเนาะ ดอกตูมนี้สิมีรสชาติที่ขม ขมกว่าดอกบานค่ะ เฮาสิเก็บดอกประมาณดอกตูมขนาดนี้ค่ะ กับดอกที่มันบานแล้วค่ะ เพื่อไปประกอบอาหารค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นดอกแคแดงนะคะเนาะ สรรพคุณของดอกแคแดงนี่ค่ะ ก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ ป้องกันอาการหวัดเนาะ โดยเฉพาะดอกนี่ก็บรรเทาอาการไข้นะคะ ที่เฮาไข้ขึ้นนะคะ ดอกนี่ก็ช่วยชะลอความแก่ชราของเฮาพร้อมนะคะเนาะ ค่ะ บำรุงเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างกระดูกและฟันของเฮาให้มีความแข็งแรงค่ะ มื้อนี้ยายชมก็เก็บดอกแคแดงนะคะ มาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ดอกแคแดงถ้าถืกความร้อนแล้วเพิ่นก็สิกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการใช้สมุนไพรของไทยที่ง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมปลูกดอกแคไว้ประดับสวน และเพื่อเป็นสมุนไพร ไว้ในครัวเรือนของเฮาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามเพจยายชมเลยในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ